New Theory Agriculture เกษตรทฤษฎีใหม่ คือระบบเกษตรที่มีกิจกรรมผสมผสานหลายชนิด โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ ขุดสระกักเก็บน้ำ 30% เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างสม่ำเสมอตลอดปี ใช้เสริมในการปลูกในฤดูแล้ง ปลูกข้าว 30% เพื่อเป็นอาหารประจำวันสำหรับครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายและพึ่งพาตัวเองได้ 1. ความมั่นคงทางด้านอาหาร เน้นการบริโภคในครัวเรือน สร้างการพึ่งพาตนเอง 2. การจัดการทรัพยากรน้ำ แหล่งน้ำถือเป็นสิ่งสำคัญในการทำเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ช่วยในการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง 3. ความมั่นคงทางรายได้ ซึ่งเน้นการทำเกษตรเพื่อการบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายส่วนที่เหลือ จึงก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคงต่อเกษตรกร ประโยชน์ของการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่คือ เลี้ยงตัวเองได้ พออยู่พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง ในปีที่ผลผลิตมีมากมาย สามารถนำผลผลิตจากการเกษตรไปขายเพื่อสร้างรายได้ รวมทั้งยังสามารถจัดสรรที่ดินที่มีอยู่ สร้างให้เกิดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า และช่วยให้เกิดการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน เกษตรทฤษฎีใหม่ พออยู่พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำโดยกองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่สอดคล้องตามแนวนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอน วนเกษตร Agroforestry วนเกษตรคือ การทำการเกษตรในพื้นที่ป่า อาทิ ปลูกพืชแซมในพื้นที่ป่าธรรมชาติ นำสัตว์ไปเลี้ยงในป่า เก็บผลผลิตจากป่ามาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน รวมทั้งการสร้างระบบเกษตรให้มีลักษณะเลียนแบบระบบนิเวศป่าธรรมชาติ การทำเกษตรแบบวนเกษตร ส่วนใหญ่พบในชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดพื้นที่ป่าธรรมชาติ โดยเกษตรกรจะทำการผลิตโดยไม่ให้กระทบต่อพื้นที่ป่าเดิม ซึ่งเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อม และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งสร้างความยั่งยืนให้กับผลผลิตทางการเกษตร อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของทั้งพืช และสัตว์ และการอยู่ร่วมกันของพื้นที่ป่ากับการเกษตร ทำให้ลดปัญหาการบุกรุกป่า ระบบวนเกษตรนี้ จะให้ความสำคัญกับองค์ประกอบของพืชแต่ละระดับที่สัมพันธ์กัน พืชแต่ละระดับนี้ จะมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันทางด้านธาตุอาหาร และปริมาณแสงแดด เช่น พืชระดับที่ต้องการแสงมาก ได้แก่ พืชจำพวกไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอย เช่น หมาก มะพร้าว ยาง พืชระดับที่ต้องการแสงปานกลาง ได้แก่ พืชจำพวกไม้ผล เช่น มะม่วง มังคุด ทุเรียน พืชระดับที่ต้องการแสงน้อย ได้แก่ พืชจำพวกสมุนไพร พืชผักสวนครัว เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ พืชระดับสุดท้าย ได้แก่ พืชจำพวกพืชคลุมดิน วนเกษตรอยู่ร่วมกับป่าธรรมชาติเพื่อสร้างระบบการเกษตรที่ยั่งยืน จัดทำโดยกองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ข้อใดคือความหมายของเกษตรธรรมชาติ A ระบบการเกษตรที่เน้นความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐกิจ โดยเน้นการปรับปรุงดิน ลดการใช้ปัจจัยการผลิตจากภายนอก หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ประยุกต์ใช้ธรรมชาติโดยการเพิ่มผลผลิตและพัฒนา ด้านการต้านทานโรค B ระบบการเกษตรที่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกัน โดยกิจกรรมแต่ละชนิดเกื้อกูลกัน C เกษตรกรรมที่สร้างผลผลิตพืชและสัตว์ให้สอดคล้องกับระบบนิเวศของพื้นที่ โดยงดการพึ่งพาและแทรกแซงเทคโนโลยี การผลิต ต่างๆ D การทำเกษตรในพื้นที่นะป่าโดยไม่กระทบต่อพื้นป่าเดิม รวมถึงสร้างระบบการเกษตรเลียนแบบนิเวศธรรมชาติ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การศึกษาสภาพดินก่อนขุดสระว่าสามารถกักน้ำได้หรือไม่ และปรึกษากับเจ้าหน้าที่ ถ้ามีพื้นที่เกษตรน้อยกว่าหรือมากกว่า 15 ไร่ทำทฤษฎีใหม่ไม่ได้ ปรับอัตราส่วนที่กำหนดไว้ให้เหมาะสมกับพื้นที่สภาพแวดล้อม ต้องปลูกข้าวให้เพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนตลอดทั้งปี เกษตรธรรมชาติหมายถึงอะไร การเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด การเกษตรที่ต้อง ใช้ค่าใช้จ่ายสูง การเกษตรที่เป็นการทำลายทรัพยากร ไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด หลักการทำเกษตรผสมผสานคือข้อใด เป็นการผลิตที่มีกิจกรรมมากกว่า2กิจกรรมในแปลงเกษตร และหนึ่งในนั้นเป็นไม้ยืนต้น เกิดการเกื้อกูลกันอย่างต่อเนื่องระหว่างกิจกรรม มีกิจกรรมการเกษตรตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ถูกทั้ง B และ C การปลูกข้าวโพดให้วัวกินเป็นอาหาร แล้วนำมูลวัวมาใส่ปุ๋ยให้แก่พืชสวนครัว เป็นวิธี การเกษตรผสมผสานแบบใด พืชกับสัตว์ ข้อใดไม่ใช่การป้องกันและกำจัด แมลงโดยวิธีกล ข้อใดคือกิจกรรม เกษตรผสมผสาน ข้อใดกิจกรรมเกษตรผสมผสานเกษตรผสมผสาน เกษตรผสมผสาน เกษตรผสมผสานคือเลี้ยงปลาปลูกข้าว ปลากินแมลงที่เป็นศัตรูข้าว ข้อใดไม่ใช่การบำรุงดินด้วยวิธีเกษตรธรรมชาติ ไถพรวน ข้อใดคือประโยชน์ในการทำวนเกษตร จัดสรรที่ดินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ลดต้นทุนการผลิตและใช้แรงงานน้อยลง ลดความเสี่ยงจากการผันแปรของราคาผลผลิต การอยู่รวมกันของพืช การอยู่รวมกันของพืช ที่ป่ากับการเกษตร เพื่อลดปัญหาการบุกรุกป่า ไม้ทรงพุ่มได้แก่พืช ตามข้อใดต่อไปนี้ ไม้ทรงพุ่ม มะม่วงลำไยกระท้อนขนุน การไม่ใช้พรวนดิน ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือทำปุ๋ยหมัก ไม่กำจัดวัชพืช ไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช เป็นหลักการทำการเกษตรในโลก เกษตรอินทรีย์ การปลูกพืชผักอินทรีย์ห้ามใช้ปุ๋ยชนิดใด ปุ๋ยเคมี ข้อใดคือความหมายของวนเกษตร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ทำเกษตรในพื้นที่ป่าไม่กระทบพื้นที่ป่าเดิม ระบบนิเวศธรรมชาติ ทำการเกษตรในพื้นที่ป่าโดยไม่กระทบ พื้นที่ป่าเดิม ข้อใดหมายถึงเกษตรผสมผสาน การเลี้ยงวัวใต้ถุนบ้าน การเลี้ยงเป็ดกับไก่ไว้ในเล้าเดียวกัน การเลี้ยงไก่ในบ่อเลี้ยงปลา ทฤษฎีใหม่หมายถึงอะไร ทฤษฎีใหม่หมายถึงหลักการบริหารจัดการที่ดิน และน้ำเพื่อการเกษตร